การที่จะนำทองที่ท่านประธานพลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้ม และคุณพัชรพรยิ้มแย้ม คุณสุมิตร คุณรุ่งนภา พร้อมด้วยญาติสนิทมิตรสหาย ยศบริวารทั้งหลายทั้งปวง มีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพุทธิญาณมุนี เจ้าคณะจังหวัดเชียงราย วัดพระธาตุผาเงา เป็นต้นเป็นประธาน พร้อมด้วยพระมหาเถรานุเถระภิกษุสามเณรทั้งหลาย พร้อมใจกันทรงเป็นตบะเดชะ เพื่อที่จะนำทองหล่อเบ้า เพื่อให้เป็นองศารูปของพระพุทธรูป สมเด็จองค์ปฐมมหาจักรพรรดิหลวงแสนแซ่ เพื่อให้เกิดเป็นบุญ เพื่อให้เกิดเป็นบารมี เพื่อให้เกิดเป็นความศักดิ์สิทธิ์ เป็นกำลัง เป็นอำนาจพิเศษ เป็นอำนาจศักดิ์สิทธิ์ ผู้ใดได้เห็น ผู้ใดได้กราบไหว้พระพุทธรูปองค์นี้ ผู้นั้นก็จะสมปรารถนา ไม่ว่าพระพุทธรูปองค์นี้จะประดิษฐานที่ใด สถานที่นั้นก็จะพบเจอแต่สิ่งที่เป็นความเจริญรุ่งเรือง ขจัดปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย ขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายทั้งหลาย ขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย ขอให้ทุกคนได้ตั้งจิตน้อมจิต อธิษฐานจิตตามนี้ด้วยเทอญ
สาธุ สาธุ อปราชิตปัลลังเก สีเส ปฐวิโปกขเร อภิเสเก สัพพพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปโมทติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มโนกัมมัง ปะณิธีเต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเณ
Jayanto Bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale,
aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ sumuhuttaṃ sumuhutto
ca suyiṭṭhaṃ
brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe
padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare,
abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati.
Sunakkhattaṃ
sumaṅgalaṃ supabhātaṃ
suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo
sumuhutto
ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu.
Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe
padakkhiṇe.
Sādhu,
สาธุ สาธุ ขอบุญขอบาร ในก๋านร่วมกั๋นสร้างองค์สมเด็จ องค์ปฐมมหาจักรพรรดิหลวงแสนแซ่องค์นี้ หื้อศรัทธาเฮาเจ้าข้าตังหลาย กราบแทบเท้าพระเดชพระคุณพระมหาเถรานุเถระตี้ได้โปรดเมตต๋า ขออวยพรหื้อท่านจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เป๋นร่มโพธิ์ใหญ่ เป๋นร่มไทรหนา หื้อแก่ผู้ข้าตังหลาย บวรพุทธศาสนาหื้อก้ำจู ขออำนวยอวยพรหื้อกับป้อพลตำรวจโทมนตรี คุณแม่พัชรพร ยิ้มแย้ม พร้อมด้วยคุณสุมิตรและคุณรุ่งนภา พร้อมด้วยยสบริวารลูกหลานครอบครัว จงมีความสุขก๋าย มีความสบายใจ๋ ขออวยพรหื้อศรัทธาผู้ข้าตังหลายได้ร่วมบุญวันนี้ บ่ว่าจะเป๋นโรงทานก็ดี สร้างบุญสร้างบารมีนี่ก็ดี ทุกท่านทุกคน ขอหื้อทุกท่านทุกคนประสบความสำเร็จในหน้าที่ก๋านงาน ก๋านเงิน ก๋านดำเนินชีวิต ขอหื้อทุกท่านได้ร่ำได้รวย ขอหื้อได้มั่งหื้อได้มี ขอหื้อได้ร่ำหื้อได้รวย หื้อได้เป๋นเศรษฐีมหาเศรษฐี จงบังเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าตังหลายในทีฆากาละวันนี้ ยามนี้นั้นจุ่งจักมีเต็งแต๊ดีหลีแด่เต๊อะ
สาธุ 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 อนุโมทามิ